สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel เที่ยวแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆนะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวทุกหนทุกแห่งทุกมุมในประเทศไทย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ บนเส้นทางหมายเลข 118 นะครับถนน เชียงใหม่เชียงรายนะครับ แล้วเราก็ มาอยู่กันที่ ปากทางเข้า วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ ที่หมู่บ้านป่าตึงงามนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ กำลังจะขึ้นไปเที่ยววัดแสงแก้วกันนะครับ ที่ ด้านบน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่จุดจอดรถของวัดแสงแก้วแล้วนะครับ ก็ ด้านข้างก็จะมีที่ขายลอตเตอรี่ด้วยนะฮะ นี่นะครับเรามาจอดรถ ด้านขวามือนะครับ นี่นะเราขึ้นมาก็ประมาณ เกือบ1 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นมาที่วัดแสงแก้วแห่งนี้นะครับ ด้านขวาก็มีต้นลำไยนะครับ โอ้โห นี่ฮะลูกติด โอ้โห เต็มต้นเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดแสงแก้วโพธิญาณแล้วนะครับ นี่นะครับ มีรูปปั้นสิงห์นะฮะ องค์ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เป็น ทางเข้าวัดนะฮะ สวยงามมากนะครับ นี่ฮะ ก็มีซุ้มดอกไม้สีชมพูนะครับ สดชื่นนะครับ ก็มีป้าย นี่ฮะ เราก็มาอยู่ ตรงหน้าทางเข้านะครับ ก็จะมีป้ายบอกไปอำเภอแม่สรวย ไปจังหวัดเชียงรายนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ลาน ด้านหน้านะครับของวัดแสงแก้วนะครับ นี่ก็ โอ้โห ร่มรื่นนะครับ ในช่วง ประมาณบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงกว่าๆนะครับ อากาศก็ ครึ้มๆนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีพระจะมีเณรนะครับ ก็กำลัง เข้าโบสถ์หรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็เดินไปนะฮะ ที่ทางขึ้นนะฮะ ก็ชมความงาม ที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ก็มี รูปปั้นองค์พระนะครับ ต่างๆนะครับ พระประจำวันเกิด นี่ครับลานด้านหน้านะฮะก็มีร้าน ขายของนะครับ นี่ฮะ บริเวณด้านหน้าเราก็มาเจอกับ ทัวร์จีนนะฮะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับน่าจะเป็นชาวจีนนะฮะ เขาก็ มาเที่ยวนะฮะ ก็วันนี้ก็ รถทัวร์ก็ไม่มี คนไม่เยอะนะครับเป็นวันอาทิตย์นะฮะ แต่ คนไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปด้านบนกัน นะฮะ นะฮะก่อนขึ้นเดี๋ยวเรามา เคาะระฆังกันดูนะฮะ โอ้โห เสียงดังฟังชัดนะฮะ เคาะระฆังกันนะฮะแล้วก็เดินขึ้นไปนะฮะ ไม่เคาะก็ได้นะฮะจะเคาะก็ได้ไม่เคาะก็ได้นะฮะ แล้วก็เดินขึ้นมา ก็ระฆังก็จะมีนี่ฮะ ป้ายชื่อผู้ร่วมบริจาคนะฮะ ร่วม ศรัทธานะฮะ ขึ้นมาก็จะเจอกับ นี่ฮะพระนะฮะ พระกำลังให้ศีลให้พรนะฮะ ก็มาเจอกับนี่ฮะกองฉบับชัยนะฮะ นี่ฮะด้านในก็จะมีสกายวอล์กด้วยนะฮะ นี่ฮะเราเดินขึ้นมานะครับ หอบเหมือนกันนะฮะ บันไดกี่ขั้นก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ได้นับนะครับโอเค เราก็มาอยู่กันที่รูปปั้นนะฮะ รูปปั้น กำลังแบกระฆังยักษ์นะฮะเนี่ยนะฮะ ตัวหนังสือเล็กนะครับ อ่านไม่ทันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาแวะเข้ามาดู สวนป่าหิมพานต์กันสักหน่อยนะฮะโอ้โห อากาศเย็นมาก โอ้โห มีควัน มีไอน้ำด้วยนะฮะ ดูครับร่มรื่นสดชื่นนะฮะ เหมือนอยู่คนละภพคนละชาติเลยนะ นะฮะนู่นเป็น อะไรฮะนกนะฮะ นกพิราบนะฮะ มีนกพิราบด้วยนะฮะ มีปลาหรือเปล่าไม่มี ไม่มีนะเป็นธารน้ำไหลนะครับมีเฟิร์สมี เฟิร์นมีมอสโอ้โหสีเขียวนะครับ เย็นสบายนะฮะ นี่ฮะ มีไอน้ำ ผุดขึ้นมาด้วยนะฮะ สวนป่าหิมพานต์นะครับก็ เป็นเขตที่ ห้ามส่งเสียงนะฮะ ห้ามจับห้ามแตะอะไรทั้งนั้นนะฮะ ดูแต่ตามืออย่าต้องนะฮะ โอเคนะฮะเราก็เดินมา ข้างในนะครับเป็น นี่ฮะร่มรื่นมีดอกไม้นะครับดอกกล้วยไม้นะฮะ ดอกกล้วยไม้สีบานเย็นนะฮะ สวยมากนะฮะ ดอกกล้วยไม้สีขาวนะครับ ร่มรื่นเย็นสบายจริงๆนะฮะ นี่ฮะ เหมือนฝนไม่เพิ่งตกไปนะฮะ นี่ฮะ ก็เลยทำให้ที่นี่ ชุ่มชื้นนะฮะ ด้านในมีโบสถ์นะฮะโบสถ์เล็กๆหลังหนึ่งนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นธารน้ำนะครับแต่ไม่มีปลานะฮะมีแต่ธารน้ำ ไหล
เย็น เย็น
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ของวัดแสงแก้วนะฮะตอนนี้น่าจะชำรุดนะครับเพราะว่า นี่ฮะเขา ใช้เชือกนะครับกั้นเอาไว้นะฮะ ไม่ให้ขึ้นนะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับชำรุดนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ หลังคาโบสถ์นะฮะ น่าจะปลิวหายไปกับพายุนะครับ หลังคาโบสถ์หายไปเลยนะฮะ ชำรุดนะฮะ หลังคาชำรุดนะครับ โอ้โหโล่งเลยนะฮะ ก็นี่น่าจะเป็น ตู้รับบริจาคกันนะฮะช่วย สร้างโบสถ์ นะฮะ สร้าง โบสถ์หลังใหม่นะฮะ หรือว่าสร้าง ซ่อมแซมนะฮะอันนี้ก็เป็น โอ้โหเสา ต้นใหญ่นะฮะ เสาศาลา เนี่ยฮะเสาต้น ใหญ่มากนะฮะ นักท่องเที่ยวเขาก็ลงมากันแล้วนะครับแต่เรากำลังจะขึ้นไปนะฮะ ขึ้นไปที่จุดชมสกายวอร์คนะครับแล้วก็ รูปปั้นครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่นะฮะ เดินไปก็โอ้โหมีแต่ต้นไม้นะฮะร่มรื่นนะฮะ ด้านขวาเราก็จะมีห้องน้ำนะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น ตู้รับบริจาคนะฮะแล้วก็ องค์พระประจำวันเกิด นะฮะ เขาก็เดินลงมากันแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวนะฮะส่วนเรากำลังขึ้นไปนะฮะ
โอ้เย็นเย็น
โอเคตอนนี้เราก็มาถึง ตรงทางที่เราจะ ขึ้นไปนมัสการครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่นะฮะ แล้วก็ ขึ้นไป ดูสกายวอร์คกันนะฮะ นี่ก็เป็น รูปปั้นต่างๆนะครับ สวยงามมากนะครับที่ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้า ทางขึ้นนะฮะ รูปปั้นสิงโตสีแดงนะฮะ ประจำวันเกิดนะฮะไม่รู้วันอะไรนะฮะ ลองดูกันนะฮะนี่เป็น นี่ฮะพระจันทร์นะฮะ ก็มีเงินอยู่ในนั้นด้วยนะอยู่ในบาตรด้วยนะฮะ พระจันทร์เทพบุตรนะ ส่วนตรงนี้เป็นพระศุกร์นะพระศุกร์เทวานะฮะ พระศุกร์เทวา นี่ฮะพระศุกร์เทวาเป็น รูปปั้น วัวนะฮะ นี่ก็จะเป็นป้ายนะฮะป้าย พุทธศิลป์นะครับเป็นประวัติ คร่าวๆนะครับของวัดแสงแก้วแห่งนี้นะครับ ก็ โอ้โหยาวมากนะครับไม่ได้อ่านนะฮะอ่านไม่ทันนะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ ตรงด้านหน้านะฮะนี่ฮะร้านน้ำพุนะครับแต่ตอนนี้ น้ำพุ เขาไม่เปิดนะฮะ วันนี้ไม่เปิดนะฮะ ว้าว โอ้โห ฝนน่าจะตกลงไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับ นี่ฮะก็มีคน มากวาดใบไม้นะครับกวาดน้ำที่มันขังนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ทางขึ้นนะฮะ ไปสักการะ นี่ฮะ ก็ นักท่องเที่ยวนัก ถ่ายรูปเขาก็มาถ่ายรูปกันนะฮะ เก็บไว้เป็นความทรงจำไปเป็นที่ระลึกนะครับ นี่ฮะครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่นะฮะ สาธุสาธุสาธุ นะฮะ สวยงามมากนะฮะ อันนี้ก็จะมีหยอดเหรียญนะฮะ เสี่ยงโชคอะไรแบบนี้นะนี่ก็เป็นทาน น้ำตกนะฮะน้ำตกเล็กๆอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะ นี่ก็มีพวกปลาด้วยนะครับปลาคราฟ ปลาทองนะฮะเดี๋ยวนะฮะ เนี่ยนะฮะ ครับปลาทองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ด้านบนกัน นี่ก็มีระฆังอีกแล้วนะฮะ เบาๆพอนะ โอเคเราขึ้นไปกัน ระฆัง พื้นก็จะเปียกไปด้วยน้ำนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ช่วงฤดูฝนนะครับ ก็เดินก็ระวังระวังกันด้วยนะครับถอดรองเท้าอยู่ด้านล่างนะครับนี่ครับพื้น เปียกไปด้วยน้ำฝนนะฮะ ระวังลื่นนะฮะระวังลื่นนะฮะ นี่ฮะ สวยงามมากนะครับ ครูบาศรีวิชัยองค์ใหญ่นะฮะ ด้านข้างก็จะมี ร้านขาย ของที่ระลึกนะครับ ด้านหลังนู้นนะฮะเป็น จุดขึ้นสกายวอล์กนะครับ นี่ฮะ มีร้านขายไอติม มีค้อง นี่ฮะของใหญ่ๆนะฮะ สกายวอล์กจะอยู่ด้านหลังนะฮะ จุดที่ขึ้นไปชมวิวนะฮะ ขึ้นก็ น่าจะซื้อบัตรขึ้นนะฮะซื้อบัตรขึ้น ที่สกายวอล์กนะครับ แต่เราจะไม่ขึ้นนะเพราะว่ามัน ตอนนี้มันเปียกน้ำนะฮะพื้นเปียกน้ำนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปกันแล้วนะฮะ ลื่นนะฮะเราไม่ขึ้นไปนะฮะ เราจะลงไปกันนะฮะ โอ้โหลื่นนะฮะลื่นนะฮะ มีลื่นนิดๆนะฮะ ถุงเท้าเปียกหมดนะฮะ เราจอดรองเท้าไว้เนี่ยด้านล่างนะ
เปียก เปียก
ฮะ นู่นนะครับสกายวอล์กก็จะรอบ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะ ก็
ฝนจะตกนะฮะ
สวยงามมากนะครับก็ ดูเหมือน
ฝนมาแล้ว
ฝนทำท่าว่าจะตกนะฮะตอนนี้ มืดครึ้ม
ดู
เลยนะฮะมาทางเชียงรายนู่นนะฮะ เมฆ ดำทะมึนมาเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ลงไปกันแล้วนะฮะ วันอาทิตย์นะครับก็ไม่มีคนเท่าไหร่นะครับวันนี้นะฮะ รูปปั้นต่างๆนะฮะ รูปปั้นครูบาองค์ใหญ่ รูปปั้นพญานาค จัด ตกแต่งด้วยสวนดอกไม้นะฮะ รอบๆนะฮะ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ นี่นะฮะจุดชมนิทรรศการ นะฮะ โอเคจุด ไม่แน่ใจนะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ตามหลังมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกคณะหนึ่งนะฮะ ทัวร์จีนลงนะฮะวันนี้นะครับ ครับ ส่วนนี้เราก็ เดินมาเจอกับโบสถ์ที่กำลังสร้างนะครับโบสถ์อีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้กำลังสร้างนะครับ ก็ สมทบทุนร่วมบริจาคสร้างโบสถ์ณ วัดแสงแก้วกันได้นะครับที่ ตู้รับบริจาค นะฮะตามจุดต่างๆนะฮะ ตอนนี้เราจะเดินลงนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมเดินมา เดินผิดทางนะฮะเดินลงมาทางที่รถเขาลงมานะฮะ โอเคแต่ไม่เป็นไร เราก็เดินลงมาบ้างนะฮะ ออกกำลังกายกันบ้างนะฮะ เนี่ยเราก็เดินลงมา กันที่ จุดเดิมนะครับ จุดด้านหน้า วัดนะฮะ ก็ นี่ฮะ มานั่งพักแข้งพักขากันได้นะฮะนี่ฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะซุ้มทางเข้าหน้าวัดนะฮะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว